ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACKM TERMGAME รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2025 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการพูดถึงการอัปเดตเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับการแจก Vinicius Junior ทุกคนหรือว่า Vini JR จาก Real Madrid นะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทุกคนตัวเกมนะครับได้มีการประกาศว่ามีการปิดปรับปรุงเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์ทุกคนหรือว่าเซิร์ฟล่มนั่นเองนะครับก็ตอนนี้นะครับมีการอัปเดตเพิ่มเติมมีอะไรกันบ้างเรามาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก่อนรับชมคลิปกันก็มาทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็มาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึง Vini JR นะครับทุกคนหรือว่าการแจกฟรี Vinicius Junior โดยการแลกฟรีด้วย eFootball Point นะครับทุกคน ก็มีมาตั้งแต่วันพฤหัสที่ผ่านมาแล้วครับจนถึงตอนนี้นะครับหลายๆคนก็ยังไม่สามารถเข้าไปแลกได้เลยนะทุกคนก็คือมีหน้าตามาแบบนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะครับว่าเราจะแลกได้เมื่อไหร่นะครับทุกคนเพราะว่าตัวเกมประกาศมาแล้วนะครับทุกคนก็มาดูแล้วกันนะครับ ทีนี้ทุกคนกดเข้ามาดูที่ในส่วนของ player กันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับ player ตอนนี้นะครับมีรีไวโควิลแล้วก็วินิ JR นะครับซึ่งรีไวโควิลผมแลกแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เหลือแค่วินิ JR นะครับที่ยังไม่ได้แลกนะครับทุกคนก็เรามาดูแล้วกันนะครับว่ามันมีประกาศเพิ่มเติมมาอย่างไรกันบ้างนะครับ เมื่อเรากดแลกเปลี่ยนไปนะครับทุกคนมันก็จะขึ้นหน้าตามาเป็นจอขาวแบบนี้ทุกคนเลยก็มีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับได้มีการประกาศว่าจะมีการเปิดให้แลกนะทุกคนวันที่ 30 ก็คือวันนี้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับมันจะเขียนว่าเป็นเลข 1 UTC นะครับทุกคนแต่ว่าทุกคนสังเกตดีๆนะครับตอนนี้ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงเป็น 10 UTC แล้วที่เรียบร้อยนะครับ และเมื่อผมหาข้อมูลก็คือมีการประกาศมาแล้วนะครับว่าตัวเกมนะครับได้มีการประกาศเพิ่มเติมก็คือมีการเลื่อนนะครับทุกคนจากที่เปิดเซิร์ฟให้แลกนะทุกคนวันที่ 30 เวลา 9 โมงเช้าก็คือวันนี้นะครับแต่มีการประกาศว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเป็น วันนี้เหมือนกันทุกคนแต่ว่าจะเริ่มแลกเวลา 5 โมงเย็นนั่นเองนะครับทุกคนย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่า ตัวเกมนะครับทุกคนเลื่อนการแลกนะครับจาก 9 โมงเช้าเป็น 5 โมงเย็นนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยว 5 โมงเย็นวันนี้นะครับถ้าตัวเกมไม่เลื่อนนะทุกคนย้ำนะครับว่าถ้าตัวเกมไม่เลื่อนอีกนะครับก็สามารถเข้าไปรอแลกกันได้เลยนะครับสำหรับ Vini JR เวอร์ชันของแลกฟรีด้วย eFootball Point นะครับย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าจะเปิดให้แลกได้ก็คือ 5 โมงเย็นของวันนี้หรือว่าวันที่ 30 นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทุกคนมีใครรอกันอยู่บ้างหรือว่ามีใครที่แลกได้แล้วหรือยังแลกไม่ได้กันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับ Vinicius JR เวอร์ชันนี้นะครับก็บอกเลยว่าค่าพลังสูงสุดรวม boost นะครับอยู่ที่ 101 เลยทีเดียวนะครับก็มีใครรอแลกกันอยู่บ้างอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ย้ำให้อีกทีครั้งสุดท้ายแล้วกันนะครับว่าจะแลกได้หลังจาก 5 โมงเย็นของวันนี้นะครับย้ำว่าถ้าไม่มีการเลื่อนเพิ่มเติมนะทุกคน ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.